ก็มาถึงการแนะนำการใช้เว็บไซต์เวอร์ชันสามแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นไทยสารบรรณนะครับให้ครับดูงามตาขึ้น ก็มาเรื่องถึง I T A O T O I T นะครับ ก็คือการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะครับ O I T นะครับ ก็คลิกเข้ามาที่เมนูก็จะมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็คือเราจะเปิดเผยตามตำแหน่งนะครับ คือว่าโครงสร้างหน่วยงานข้อมูล ตัวนี้เราจะเอามาจากเว็บเรานะครับ เป็นส่วนหลัก หรือเราจะสามารถเพิ่มเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไปนะครับ หรือจะสามารถตัวนี้คือข้อมูลที่ดึงมาจากหน้าเว็บของเราเลยมาโชว์ ก็คือเรากรอกไว้อยู่แล้วในเว็บไซต์ของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เลยนะครับ ตัวที่สองก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่บอกว่าเราอาจจะไม่ได้ทำหรือทำแล้วไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่มันเยอะนะครับ เราก็เลยทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่ออัพขึ้นนะครับ ตัวนี้คือไฟล์โครงสร้าง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ท่านก็อัพไฟล์เป็นไฟล์ไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามา ตัวที่สามท่านก็สามารถที่จะเอาไฟล์วิดีโอเพื่อนำเสนอนะครับ ตัวนี้ต้องขอลิขสิทธิ์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขยายขึ้นสามารถทำได้นะครับ อันนี้หยุดๆนะครับ ตัวนี้ เพลงชอบนะครับ ก็เลยเอามา <coughs> มาทดสอบดูนะครับ คราวนี้ ก็เริ่มเลยนะครับ ท่านก็ล็อกอินเข้ามานะครับ สังเกตว่าถ้าเราคลิกเข้าไปตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ท่านล็อกอินในนามของแอดมินเข้าไปนะครับ แอดมินเสร็จ M I T นะครับ เสร็จเรียบร้อยท่านก็คลิกโอ้รหัสลับไม่ตรง ตามไม่ค่อยดี เอา refresh ใหม่นะครับ จะได้ชัดๆนะครับ S U สอง นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ตัวนี้ทุกหน่วยงานต้องเปิดเผยข้อมูลนะครับ O I T ทั้งหมดนะครับอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมทำเพิ่มนะครับ ตัวนี้เข้าไปนะครับสำหรับหน่วยงานตัวนี้เป็นของท่านอบตท่านอบตหนึ่งนะครับกำลังทดลองใช้อยู่นะครับ เสร็จแล้วท่านก็คลิกเข้ามาที่สาธารณะนะครับ สมมุติว่าผมจะเข้าไปที่ เอากดมาที่เกี่ยวข้อง คือเอาเฉพาะเว็บ มันมีเว็บของเราอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เอาใหม่นะครับ เราจะไม่เอานะครับ เอาตัวใหม่ดีกว่าเพราะมันมีอยู่แล้วนะครับ เอา อ่าเนี่ยคู่มือดีกว่าเอาคู่มือนะครับ ท่านก็สมมติว่าเป็นคู่มือแต่ว่าท่านจะเอาตัวนี้ขึ้นมาคือประวัติเนี่ย เอาที่มันมีอยู่แล้วในเว็บของเรามาใส่นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลงไทยสารบรรณนะครับ ที่ยิงล็อกได้นะครับ ท่านก็จะมีเป็นแอดมินท่านก็คลิก copy copy เสร็จแล้วท่านก็มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงไหนนะผมว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ข้อมูลมาตรฐานคลิกแล้วก็วางลงนะครับ ตัวนี้คือเอาเอา ยู อาร์ แอล ที่มีอยู่แล้วนะครับ มาใส่นะครับ ก็บันทึกครับโอเค อ่าก็ขึ้นมาครับ ตัวนี้ก็เสร็จครับ เมื่อเรา login logout ออกไปนะครับไป logout ที่หน้าหลักนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ให้ logout นะครับ logout ไปตัวพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ ตัวที่สองคราวนี้ ถ้าเราจะแก้เอาตัวนี้ออกนะครับ เราก็เอาออกนะครับ เราจะให้ตัวนี้ออกนะครับ ก็ลบออกเลยปั๊บแล้วก็บันทึกปั๊บโอเค อ่ามันก็จะหายไป คราวนี้เราจะเอา ไฟล์ พี ดี เอฟ มาใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปไฟล์ พี ดี เอฟ เอ่อเขียนหัวข้อว่านี่คือเรื่องอะไร คู่มือมาตรฐาน คู่มือ คู่มือการใช้งานอ่า สมมุตินะครับ แล้วก็ใส่ไฟล์เพิ่มไฟล์เอกสารเข้าไปนะครับ ผมเอาของผมในร้านผมไปแล้ว ครับใส่เข้าไปสองไฟล์ก็ได้ครับสองไฟล์ ไฟล์ส่งของเข้าไปเราคลิกบันทึกครับปั๊บโอเคครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เป็นไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ไฟล์ที่หนึ่งท่านจะดูตัวที่สองท่านก็คลิกไฟล์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่สองขึ้นมา ตัวนี้คือการนำไฟล์ พี ดี เอฟ ท่านจะลบก็ลบเป็นแบบกลุ่มนะครับ แล้วก็ท่านสามารถเพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ สมมติว่าเราจะเพิ่มหัวข้ออีก การปฏิบัติ ตัวที่ สองอันนี้ครับใส่เข้าไป ผมก็เลือกไฟล์เข้าไป เอาเมื่อกี้ไฟล์ส่งของเอาไฟล์เลยดี ส่งของเหมือนกัน ไฟล์รับเงินอ่ะเสร็จแล้วผมก็บันทึก นะครับ เสร็จแล้วก็ไปครับนะก็จะขึ้นมา หนึ่งสองสามนะครับ จะเริ่มจากหนึ่งก่อน แล้วก็ท่านก็เลื่อนเอาสองนะครับ แล้วก็สาม นะครับไปรับเงินไปเสร็จรับเงิน ท่านลบท่านก็ลบได้หมดนะครับ ลบปั๊บมันก็จะลบเป็นทีละหัวข้อออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็ลบออกครับเรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวที่สามก็คือการทำไฟล์ YouTube ท่านก็เปิด YouTube ขึ้นมานะครับ น่าจะเอา YouTube ผมดีกว่าครับลิขสิทธิ์นะ เน็ตเร็วนะครับ บ้านนะครับเนี่ย ของผมดีกว่าฟังวิดีโอผม ช่องของคุณ อ่า อ่าอ่าตัวนี้นะครับอ่าอะไรเงินเรื่องเงินเดือนมาจากไหน อ่าคอยมาแท็กของผม อ่าตัวนี้ก็ได้ครับ
สวัสดีครับต่อไปเป็นการแนะนำ
ใส่คลิกปั๊บเข้าไป เสร็จแล้วท่านก็คลิกแชร์นะครับ
การ ไฟล์งานของ
คลิกแชร์ ท่านก็ Copy
เว็บไซต์เอส แอลซี
เนี่ยคลิกคัดลอกนะครับ
โอบี อี ซี ดอท เน็ตนะครับ
เสร็จแล้วคล้ายๆของเรานะครับ
ครับ ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
ท่านก็กลับมาท่านก็วาง
ดอท เอสแอลซีโอ บี อี ซี ดอท เน็ต นะครับ
วางลงแต
ท่านก็เข้ามาในหน้าต่างนี้นะครับ
่ให้ลบ ตั้งแต่ตัว
ก็จะมีข่าวประชาสั สัมพันธ์นะครับกิจกรรมต่างๆของเขตพื้นที่
ตัวที่เป็น เครื่องหมาย slash ออกนะครับ
กิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมของเยาวชนนะครับแล้วก็มีวิดีโอนะครับที่ใช้แนะนำนะครับ
เพราะว่า slash เรามีอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วท่านก็บันทึก นะครับ สังเกตนะครับ เราจะไม่มีตั้งแต่
ก็
YouTube ตัวนั้น
Directory ของบริหารที่เข้า
เครื่องหมาย slash เพราะเรามีข้างบนอยู่แล้วบันทึกโอเค
ร่วมกับ เอส แอล ซี
เรียบร้อยครับ
ของเรานะครับ
ก็
ตัวนี้ก็ด้าน
เรียบร้อยครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นข้อมูล
เน็ตไปไหน
หรือสมาชิกแต่ละ
โอ้เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนอ๋อ
ภาคนะครับแต่ละภาค
ยังไม่ได้กรอกหัวข้อต้องใส่หัวข้อก่อนนะครับ
ครับ คลิกจังหวัดนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงแล้วก็คลิกเขตพื้นที่นะครับ
วิดีโอ
ก็จะมี
นำเสนอ
ข้อมูลของ
โอเคครับ โอเค
ท่านผู้
บันทึกเรียบร้อยนะครับทำการบันทึกเรียบร้อยครับโอเค
เครือข่ายของเรานะครับ ทั้งหมดนะครับ
มาครับ
จะช้าหน่อยนะครับ
ก็จะขึ้นมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ
เริ่มเลยนะครับก็คลิกเข้าตรงผู้ชายนะครับแต่ถ้า
ตัวนี้ก็วิธีลบลบเหมือนกันนะครับ
เป็นโทรศัพท์นะครับก็จะดู
ตัวนี้ก็คือการนำ
คลิกให้เห็นโทรศัพท์ด้วยนะครับ
เรากรอกข้อมูลนะครับ
ตัวนี้ก็คือคลิก
เข้าไปใน ไอที
จะเป็นแนวประมาณนี้นะครับ
เอ OIT ของเรานะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลสาธารณะไอ
ตัวนี้ท่านก็ทำการคลิก
ที เอ คือการประเมินทั้งหมดนะครับ
ที่รูป
แต่นี้ตัวนี้คือโอไอที
นี้เลยนะครับรูปเด็ก
คือการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะครับ
หน้าตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็ลิงก์เรา
เสร็จแล้วท่านก็จะเข้าหน้าต่างนี้นะครับ
ก็จะมีอยู่สามมาสรุปนะครับตัวที่หนึ่งคือเอาตัวที่มีอยู่ในเว็บของเรามาโชว์ก็คือเอายู
ชื่อ ชื่อนะครับ ท่านก็เอารหัสเข้าไปนะครับ
อาร์ แอลมาก๊อปในเว็บ
ตามนี้เข้าไป
ยู อาร์แอล ในเว็บเรามาวางใส่นะครับ
อนุญาตใช้
ตัวที่สอง
ครับ
เอาไฟล์ พี ดี เอฟ มาใส่นะครับ
แล้วก็ยืนยันนะครับ ก็
ตัวที่สามเอา YouTube มาใส่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ
ที่ท่านเห็นนะครับท่านก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ
ท่านก็จะเห็นประมาณนี้
ตัวนี้ก็จะเห็นแท็บขึ้นมาเพิ่มเติมต่างๆ
ถ้ายังไงก็ติดต่อประสานงานได้ใน
จะมีข้อมูลโรงเรียน ปฏิทินการทำงาน
เว็บไซต์ ของเรานะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อนะครับ ขอบคุณครับผม